เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่ช่องBPJครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม ROV นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะมารื้อฟื้นความหลัง เมื่อ ROV ได้เปิดครบรอบถึง 8 ปีด้วยกัน แล้ว ROV ได้เอา map เก่าที่ทำให้เราคิดถึงวันวานที่เราเล่นกันสมัยหัวเกรียน อยากจะรู้ว่าในแบบนั้นยังมีคองไหม หรือว่าจะมีเต่าละครแรกที่ผมเล่นก็คือ นี่ครับผมหยุดขอเท้าความก่อนว่าทำไมผมถึงเล่นเทนเป็นตัวแรก ขอย้อนกลับไปสมัยตอนที่ผมนะเป็นหัวเกรียนประมาณ 7-8 ปีที่แล้ว ผมเพิ่งซื้อโทรศัพท์ใหม่มาเป็นเครื่องแรกที่ผมมีเลย แล้วพี่ผมก็ชวนเล่นเกม ROV ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะผมไม่เคยเล่น พี่ก็ชวนเล่นแต่พี่ให้ผมเล่นตัวเนี้ยตัวเดียวก็มันคือแท้งอ่ะพี่ผมไม่อยากเล่นแท้งผมก็เลยเล่นแท้งผมก็เล่นเนี้ยตัวเนี้ยยาวยาวแบบจนแทบโลกตันเลยจนมารู้ว่าทำไมเราไม่เล่นตัวอื่นบ้าง มันทำให้ผมเจ็บช้ำเหลือเกิน แต่ก็เป็นประสบการณ์แรกที่ผมได้เล่นตัวละครนี้ นี่คือที่มาครับผม แล้วไปดูคลิปกันไป โอ้ my god โอ้คิดถึงเหลือเกินโอ้โหโคตรคิดถึง แบ่งสองสี สีฟ้ากับสีเขียวโอ้ทำไมมันคิดถึงเหลือเกิน ไถเลย ตีมันตีมันตีมัน เฮ้ยมีอะไรเกี่ยวด้วย อ๋อจากฮุกปะตอนนี้ผมไม่สนแล้ว ผมจะดู map เฉยๆผมขอดู map หน่อยแล้วกัน มีไหมคองอะคองขอคองคองหรือเปล่า เต่า เฮ้ยไม่ใช่เต่า ไม่ใช่นี่ไม่เต่าอ๋อไม่ใช่เต่า โอ้นึกว่าเต่า ผมนึกว่าเต่า เต่ามันเล็กกว่านี้ ผมว่าอยู่ฝั่งล่างได้ล่างแน่นอนเต่า เกมไม่สน ขอเต่า ไม่ใช่เต่า เต่าผม เอาเต่าผมคืนมา
สวัสดีครับสุดหล่อ
เฮ้ย โชว์เท่หน่อย อันนี้เราไม่สนเกมแล้ว แต่มันไม่มีเต่าอ่ะไอ้ใช่เต่าปะเนี่ย ผมอยากได้คองกับกระป๋อมตัวเล็กๆอ่ะอยากได้กระป๋อมด้วยอ่ะนะขอกระป๋อมได้ไหมโอ้เข้ามาอันนี้น่าจะไม่ครบเต่าเนี่ยกระป๋อมคองมันมาไม่ครบได้ไง แผนที่คิดถึงมากเลยมานี่สิ เอาเลย เอาคาป้อมเลย แค้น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  โอ้ my god เรายังเดินไม่ครบเลย ขอดูหน่อย ขอดูแมปหน่อย แต่ถือว่ายังเปลี่ยนไม่สุดนะ ถ้ามีเปลี่ยนสุดคือต้องมีคอง เต่า กระป๋อม มังกร มันต้องมาให้ครบ แต่เสียดายคือมาไม่ครบอะมาแค่โมเดลเฉย ไม่เป็นไรก็ยังได้อยู่ก็ยังได้โอเค ให้ผ่านแล้วมั้ง ช่วยสิ ช่วยหน่อย ไม่สนละไปแล้วไปดิแปน เข้าหลัง เฮ้ย มันบั๊กเหรอ พี่ไม่คีบหน่อยน้อง
ภารกิจอันทรงเกียรติ ฉัน
เหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรง
เต่าว่าเต่าเวอร์ชันอัปเกรดผมต้องการเต่าคืนกับมันเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ไหวแหวนแหวนแหวนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเขารีบจบเลยอะโอ้โหโอ้ยป้อมนี่โอ้โหจบแล้ว พี่เขารีบไปไหน ถึงเวลาลุงกิลเดอร์ถล่มป้อมกันถ้าใครเล่นทันตอนแรกๆคุณจะรู้จักกิลเดอร์ถล่มป้อมที่ยิงทีเดียวป้อมแตกอะซึ่งเราจะมารื้อฟื้นความหลังกันเถอะมีคนที่คิดถึงก็มีลิปโป้20 บาทลิงและมูลาดที่ต้องเติมคูปองเท่านั้นและผมสุ่มลิงได้ด้วยโคตรดีใจตอนนั้นผมดีใจบ้านแตกเลยถ้าใครทันก็หูคิดถึงบรรยากาศเดิมๆที่เคยมีเรา ดูขอเดินดูฝั่งข้ามหน่อยโอ้นี่แหละสนามที่คิดถึง อี ผมขอโทษครับ ตอนนี้เขาอยู่ในสนามรบกันมาเดินอะไรแถวนี้ลุง เฮ้ย โหสารรู้อนาคตโซ่อนาคต ไม่นะโอ้ไม่นะไม่
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรง
ยังไม่เจอลุงระเบิดป้อมรอก่อนรอก่อนน้องโอ้อยากได้เต่าคืนเต่ากับมันเดี๋ยวนี้เลย ตัวนี้ไม่ดี เอ้าเขาเรียกว่าวเลย ไม่นะเพื่อน โอ้โหเอาเลยครับผมยอมแพ้ Let's go นี่พี่ตูนบอกอยากเห็นคนไทยบินได้ มันถึงเวลาแล้วไอ้น้อง มาตุ้ม โคตรแรงแรงอะไรเมื่อกี้ป้อมจะแตกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่จ๋า ฮ่าไอ้น้อง พี่นักกิลเดอร์ปู่เก่าไอ้น้องเว้ย ถึงแม้จะเก่าแต่ก็แจ๋วอยู่ เปิดทางให้กับพวกรุ่นใหม่ๆบ้างชั่นหยาเนี่ยเฮ้ยโทษครับพี่โทษครับพี่โทษครับเฮ้ยคืออะไรอ่ะ อ๋อมีแท่นโดดด้วยเฮ้ย เราโดดไปฆ่ามันเลย
สวัสดีครับสุดหล่อ
อยู่ไหนจ๊ะกระดิก โอ้โหโดดมาให้ฆ่าแบบโดยดีเฮ้ยเฮ้ยมันจะทำป้อมลุงมันจะทำป้อมลุง อย่าทำป้อม ฮึบ นี่ เขาเรียกว่าเก็บไอ้ปืน M16 ไปซะหาเหยื่ออะไรต่อไปของลุงลุงต้องการเนื้อลุงโกรธเกมไม่มีคองไม่มีเต่าเฮ้ยเฮ้ยเต็มหมดเลย เจอระเบิดลุงเข้าไป
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้
ที่ลุงจะแก่ลุงแจ๋วมาก่อนนะไอ้น้องคิดถึงวันวานกันเถอะลุงขอไปล่างหน่อยละกันขอคองคืนมาได้ไหมลุงเปิดเอง ลุงขอเปิดลุงจะตุย นี่เฮ้ยเฮ้ย
มึงใครเนี่ย ใคร ไอ้โอ๊ต
จ่าจะโชว์มาบอกว่าลุงขอหนีกลับชายหาดสักหน่อยเฮ้ยหยานหยานสู้ ไม่ใช่มันรู้ได้ไงหรือมันมีตาทิพย์สรุปฟอร์เรนเราก็จบป้อมได้อย่างสวยงามอะฮะฟอร์เรนบอกไม่ทันแล้วเพื่อนบ๊ายบายเฮ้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 ยใจเย็นๆลุงขอสามทางโอ้โหทำไมมันระเบิดคีย์ไม่ได้อะแล้วป้อมจะเหลืออะไรเนี่ย โอ้คิดถึงป้อมเก่าๆคิดถึงบรรยากาศเดิมๆบรรยากาศเดิมๆ มาเล่นให้หาคิดถึงกับบรรยากาศเดิมๆที่ทำให้เราได้ย้อนวันวานไปถึงสมัยหัวเกรียนจนตอนนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถปกป้องโลกได้อะไรอะที่เราได้ผ่านกับเกม ROV มาถึง8ปีด้วยกันซึ่งมันน่าคิดถึงเหลือเกินกับตัวแรกที่ผมนั้นเล่นจนโลตันไม่ก็ลิปโป้20 บาทถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่ในวันที่ชาติต้องการครับผมบ๊ายบาย
사랑에 빠진 나.